ได้นี่ออกมาไหม
นี่ก็ดูแล
ได้เลยแหละ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขาระวังลากเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มายืนข้างผมเลย ครับป้าแล้วก็อันนี้ขออนุญาตมอบปัจจัยเอาไว้คุณป้านะฮะเอาไว้ซื้อยาเอาไว้พบหมอนะเป็นกำลังใจให้คุณป้านะครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวทีไรไปหาหมออีกแล้ว
เดือนหน้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถือ
ยิ้มสวย ยิ้มสวยมาก
ครับ
กรุงเทพ 11 ขวบ
จำอายุไม่ได้หรอก
ไม่ได้ยินไหม
อยากเป็นตำรวจ
ขอบคุณครับ ก็ขอให้เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะลูกเข้าใจปะ
เข้าใจไหมครับ
แล้วโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นอะไรครับโต
ตำรวจ
อยากเป็น
ตั้งใจเรียนนะให้กำลังใจ
ต้องเป็นเด็กดีนะอย่างที่ย่าสอนไว้อ่ะ
คุณย่าด้วยนะครับ ท่านนี้ โอ้ ตั้งใจเรียนนะ
จะได้เป็นตำรวจคนโตนะ จะให้เป็นหมอ
ดีเลย
ไว้ใช่ไหมเนี่ย เยอะแล้ว
ต้นไงไอ้ติดนี่ไง
ไม่มีคนห่อ
คุณย่าตอนหลานไปเรียนไปไง
ก็ไม่ห่อไม่ได้
ก็ไปส่งที่ก็เอารถ
ที่สวนหนูไม่ห่อ
ให้มาตัวใหญ่ ไม่ได้ใส่ได้ใช่ก็ไปแก้เอาอะไรแล้วรองเท้าอ่ะที่อยาก